เอาละครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เรามากับเกมใหม่นะครับผม Outlast มันก็ไม่ใหม่หรอกครับ มันคือเกมเก่าเอามาเล่นใหม่นะ ซึ่ง ผมก็เคยเล่นไปพักหนึ่งแล้วแหละ โคตรนานมาแล้ว ลืมไปหมดแล้วครับ ผมเรียกได้ว่าจำไม่ได้สักอย่างอะ มันมีจุดสะดุ้งอะไรตรงไหนบ้าง เฮ้ย ผมลืมต้องไปดูปรับ control อะไรกราฟิกดูซิ Texture High โอเค High ให้หมดนั่นแหละ Motion Blur ไม่ต้องมีครับ ผม ไม่ชอบ มันแบบว่าทำให้เวียนหัวเนาะ Resolution เนาะ เอาเป็นนี่ได้ไหมอะ Gamma เหรอ Adjust the gamma by moving the slider until the logo on the left is dark ปรับจนกว่าด้านซ้ายมันจะมืด แล้วก็ให้ตัวละคร ด้านขวามองไม่ค่อยเห็น ถ้างั้นประมาณนี้โอเคครับ ผมมืดโคตรเลยนะเนี่ย โอเค ทีนี้ก็ เดี๋ยวนะ Control อันนี้เดี๋ยวมันก็คงไปสอนในตัวเกมอีกที โอเคครับ ถ้างั้นน่าจะ เป็นที่เรียบร้อยโชว์ Tutorial อ่าฮะ Crosshair ฮะ เดี๋ยวนะ เกมนี้ต้องมี Crosshair ด้วยเหรอเนี่ย โอเคครับ มี Subtitle ให้ใช่ไหม โอเค มี Thank you ถ้างั้นเพื่อไม่การเสียเวลาไปกันเลย เอาโหมด โอ้โห มี4โหมดเลยเหรอ Normal Hard Nightmare Insane โอ้โห เอาไงดีวะ คนจริงครับ ไม่จริงมากครับ เอาคนจริงระดับ2มา แค่ Hard พอครับ จัดไป
Department of Agriculture Commissioner Salazar
หน่วยงานวิชาการเกษตรจากซาลาซาเผยว่าการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิ
says changes in patterns reflect the livestock behavior
อากาศ คือสาเหตุที่ทำให้เหล่า สัตว์มีพฤติกรรมแปลกไป
and encourage ranchers and breeders to attend
และส่งผลให้เจ้าของฟาร์ม ต่างๆต้องมา
seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
เข้าร่วมสัมมนาที่บูล่าอเว นู
And if you're out late tonight, you might see some low-flying helicopters
ในเมือง เวโบล และถ้าหากคืนนี้คุณอยู่ข้างนอกช่วงดึกๆ
near Salazar Pueblo.
อาจจะเห็นเฮลิคอปเตอร์บินต่ำแถวเมือง
Seems the Arasado Farm offices will be spraying for infestation
อะไรนะช่างมันครับ และเหมือนว่าสวนอาพาราลาโฮอะไรจะฉีดสารกำจัดแมลง
box
Box elder แมลงอะไรวะนะ ช่างมันแล้วกันครับ Oh my god เอาวะ Mount Massive Asylum โรงพยาบาลบ้า โห บรรยากาศแม่งน่ากลัวจัด กลับไปปรับแกมมาเพิ่มได้ไหมเนี่ย มืดเกินไปเปล่า ไม่เป็นไร โอเค ตรวจเช็ค เอกสาร กันยายนวัน ที่ 17 ปี 2013 จาก อะไรก็ไม่รู้ ส่งถึง Miles Usher Upsher หัวข้อทิป มีการกิจกรรมกระทำที่ผิดกฎหมายณเมอร์คอฟ โรงพยาบาลเมอร์คอฟนะครับผม โอเค นายไม่รู้จักฉันหรอก ฉันต้องทำให้นี่มันจบไวๆหน่อย มันอาจจะเฝ้ามองดูฉันอยู่ ฉันใช้เวลา 2 วันนี้ในการตรวจสอบซอฟต์แวร์ที่ Murkoff นะ ใน Mount Massive ก็คือที่แห่งนี้เลย ทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับ NDA อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับว่าคืออะไร ที่ฉันกำลังทำงานอยู่นี้มัน บอกได้เลยว่าแม่งแบบ ชิบหายมาก ไอ้พวกเหี้ยนั่นอะใจเย็นนะ เรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นที่นี่คือแม่งแบบ มีเพียบ ไม่ต้องพยายามเข้าใจมันหรอก ไม่ต้องเชื่อทั้งหมดที่ฉันพูดหรือที่ฉันเห็นก็ได้อ่ะฮะ หมอเนี่ยพูดเกี่ยวกับเรื่องการบำบัดฝันอะไรที่มันเข้าลึกไปสู่ส่วนหาอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็พยายามเฝ้ารอตามหาสิ่งที่อยู่ภายใต้ไอ้ภูเขาแห่งนี้ ทุกคนกำลังบาดเจ็บอยู่ และเมอร์กอฟก็สร้างเงินจากสิ่งนั้น เรื่องพวกนี้จะต้องถูกเปิดเผย โอเค อารมณ์ประมาณว่าเราต้องมาเปิดเผยเรื่องทุกอย่างที่เมอร์กอฟเป็นคนทำใช่ไหม ได้เลยโอ้ผมว่า Far Cry คำศัพท์แม่งยากแล้วนะ เกมนี้ศัพท์แม่งแบบยากเข้าไปอีก สงสัยด้วยความที่มันเป็นโรงพยาบาลด้วยมั้งมันมีศัพท์แบบทางการแบบศัพท์เฉพาะเยอะด้วยแหละ แย่แล้วไง ต้องแบบรีบหาความรู้เพิ่มนะครับ ไม่งั้นนี่แปลไม่ได้ ยากชัวร์ๆโอเค Objective แรกอ่าฮะ เดี๋ยวนะ เราให้กดแท็บเหรอ จะมีโน้ตนะฮะ ตัว N แล้วก็จะเก็บ Document ให้กด J โอเค The Whistle Blower โอเค อันนี้อ่านไปแล้ว โน้ต โน้ตยังไม่มี โอเคครับ Objective ให้ตรวจสอบ Mount Massive Asylum อุ๊ย Mouse Sensitivity สูงเกินอะออกประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะลงอีก Return to game โอเคกำลังดี โห ตายละ ผมจะไหวปะวะ ผมเป็น motion sickness หน่อยๆนะครับผม ผมแย่แล้วว่ะ เจอแบบนี้ อันนี้คืออะไร กดย่อ โอเค กด control ตามสเต็ป กดวิ่ง โอเค shift อันนี้กระโดด โอเค เรียบร้อย กดกล้อง โอเค คลิกขวา เดี๋ยว ปิดไอ้นี่ยังไงแล้วอะกด F ปิด โอเค ได้ครับ จัดไป เปิดประตู คลิกซ้าย ถ้าจะเปิดช้าๆ ให้กดค้าง โอเค ได้เลย จะอัดใช้กล้องกดคลิกขวา กดแล้ว อันนี้ zoom in zoom out ได้ โอเคครับ เหมือนทุกครั้งที่อัดคลิปบางทีจะมีโน้ต ไหน อ่านโน้ตหน่อย เอา Massive Asylum ฉันรู้สึกแย่มาก เพียงแค่มองที่แห่งนี้ ไอ้ Mount Massive Asylum เนี่ย มันถูกปิดตัวลงด้วยโดยฝ่ายรัฐมนตรีอย่างลับๆในปี 1971 แต่มันกลับมาเปิดใหม่ โดยไอองค์กรของ Murkoff ในปี 2009 ภายใต้คำที่ว่าเป็นองค์กรเกี่ยวกับการกุศล กุศลมากเลยมึงเอ้ย แม่เจ้า สายโทรศัพท์อะไรนี่ถูกตัดขาดออกหมดเลยในระยะนี้ เหมือนแบบมีคนมาขัดสัญญาณแถวๆนี้มากกว่า เอ้า ไอองค์กร Murkoff เนี่ยมันมีประวัติที่ทุเรศเกี่ยวกับการหากินผ่านการกุศลมานานแล้ว แต่ก็ไม่เคยได้รู้เรื่องถึงเหล่าชาวอเมริกันเลย อะไรก็ตามที่พวกเขาคิดว่าเขาจะทำอย่างลับๆในที่แห่งนี้ต่อไปได้เนี่ย คือ มันอาจจะเป็นเรื่องที่ต้องจบชีวิตของไอ้พวกนี้เหมือนกัน อย่าคิดว่าเรื่องเชี่ยๆพวกนี้พวกมึงจะทำต่อไปได้นะ มาเพื่อเปิดโปงพวกแกแล้วไงล่ะ จัดไป เดี๋ยวนะ ขอสำรวจก่อน ไม่ได้เล่นนานเลยอ่ะฮะ left shift อันนี้มันวิ่งได้ต่อเนื่องไหม หรือมันจะมีแบบเหนื่อยแล้ววิ่งไม่ได้ปะเดี๋ยวผมลองวิ่งไปเรื่อยๆก่อนครับ โอเค เหมือนมันจะหายใจหนักขึ้นเรื่อยๆนะ แต่ก็ดูเหมือนจะวิ่งได้ยาวๆครับ โอเค อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะ ถ้าวิ่งได้เรื่อยๆเนี่ย เพราะว่าเราจะได้รู้ได้ว่า no limit ชีวิตเกินร้อย ไม่ต้องกลัวครับ วิ่งอย่างเดียว no need to care ไหน zoom in zoom out อันนี้รู้แล้วจ้า เราต้องเข้าตรงนู้นครับ ผมจำได้ ไปฮึบผมคิดถูกคิดผิดวะเนี่ย เล่นโหมด hard เนี่ย คือพอเล่นโหมด hard ไอ้แบตเตอรี่มันลดไวมาก โห แล้วดูเสียงแม่งโคตรบิ้วเลย กระโดดฮึบอันนี้โดดขึ้นขึ้นโอเค โคตรน่ากลัวเลย บรรยากาศ โอ้โห ไปครับ คือทำไมต้องใส่ ambient sound ทุกๆ 3-4 วิเดี๋ยวโอ้ย เรียบร้อย เปิด Night Vision โอเค สักครู่นะครับ ผมว่าเสียงเกมแม่งดังเกิน โหนี่ขนาดปรับโคตรต่ำแล้วนะ My God เปิดประตู ไหนมีอะไรไหม ดูสิ ห้องนี้มีอะไร เดี๋ยวไอ้นี่นี่ไงมันเปิด ปึ๊บ อ๋อ มันมี delay ด้วยนะ ต้องกดแล้วรอแป๊บหนึ่งมันถึงจะเปิดให้ มันจะไม่เปิดเลย ค่อยๆ ขยับตัวไปครับ แล้วเราก็มาห้องนี้ มีอะไรไหม เฮ้ย แบตเตอรี่ thank you กด R เพื่อหา reload มีแบตเตอรี่ได้ขอบคุณครับ นี้ค่อยๆเปิดดีกว่า แง้มเข้าไป โอเคไม่มีอะไร กด R document ไหนอ่านสิ อ่าฮะ องค์กร Murkoff Project Walrider เอ้ย คุ้นๆนะ Walrider โอ้ยลืมเหมือนกันนะ อ่าฮะ เคส 174 ผู้ป่วย ชื่อบิลลี่ โอเค วันที่เอาช่างมัน โอ้อะไรวะเนี่ย ดูแลโดยดรคาร์ลฮูสตันอ่าฮะ ดู status เขาหน่อย ตอนนี้ดูเหมือนว่าผู้ป่วยเนี่ย จะอยู่ในสถานะ ฝัน เดี๋ยว lucid dream นี่เขาเรียกว่าอะไรแล้ววะ อันนี้ผมจำไม่ได้ เดี๋ยวไปแปลให้อีกทีครับ โอเค Morphogenic Engine Activity โอ้โห ศัพท์เฉพาะแม่งเยอะจังว่าเกมนี้ ไอ้บ้าเอ้ย โอเค เอาเป็นว่าตอนนี้อะไรสักอย่างที่มันเกี่ยวกับระบบที่ติดตั้งเพื่อสร้าง Walrider เนี่ย มัน ไปถึงขั้นที่ 4 แล้ว Holy shit อันนี้อาการ Spirometry Oh my god ใครเรียนหมอมาสอนผมหน่อยได้ไหมอะแต่ละคำมันแปลว่าอะไรกันบ้างวะเนี่ย เอาโว้ย ยากเกินอะ ไม่ได้ไม่ได้ละ เดี๋ยวผมต้องไปศึกษาศัพท์เฉพาะเกี่ยวกับการแพทย์มาแล้วครับ ตอนนี้ผมยังแปลไม่ไหวนะ ศัพท์เฉพาะเนี่ย โอเค อุ้ย ใจเย็นนะพี่นะ เอ้า ล็อกซะด้วย โอเค นี่คืออะไร โอ้โห บรรยากาศมันก็ร้อนหลอนเลย ปิดประตูไป โคลากดได้ไหม อยากได้สักขวดสองขวด ไม่ได้เหรอ โอเค ไปครับ น่าจะต้องขึ้นทางนี้ กระโดดขึ้นไป โอเค โห เดินช้ามาก เอ้ย เดี๋ยว อะไรเนี่ย จู่ๆมันก็ ทะลุประตูเข้ามาแล้วบอกว่า Walrider มันโดน Walrider ไล่ล่าอยู่เหรอ ฮึบ เฮ้ยยะ ทางนี้ตัน โอเค ข้างในนี้ ก็ดูมืดๆอยู่นะ โอ้ โอ้โอ้โห ลืมฉากนี้ได้ไงวะเนี่ย Holy shit โอเคครับ ไปกันต่อ แบตเตอรี่ไม่ค่อยจะมี ต้องรีบๆหน่อยฮะ อันนี้เดี๋ยวมันจะตื่นขึ้นมาใช่ไหม สวัสดีเพื่อน พวกมันฆ่าเรา มันหนีออกไปแล้ว ไอ้พวกบ้านั่น นายข้าม นายสู้มันไม่ได้หรอก นายต้องหลบ สามารถเปิดประตูหลักได้จากห้อง Security Control โอ้ใจเย็นพี่ พี่ ใจเย็น นายต้องรีบหนีไปจากที่แห่งนี้ซะนะ โอเคครับ ผมจะรีบนะ ตายแล้วเหรอ นั่นไง ตายหาเรียบร้อย Security Control ใช่ไหม ได้เลยครับ จัดไป อุ้ย เฮ้ย นั่นปะน่ะ ตัวอะไรวะน่ะ Holy shit โหย เอาแล้ว ตรงนี้มีอะไรใหม่ โอ้โห มืดจังเลยวะ โห แม่งมืดจัดอะ ห้องน้ำ โอเค ไม่มีอะไรเลยครับ ให้กูมาทำไมเนี่ย ตรงนี้ก็ไปไม่ได้ โอเค มันมีตัวอะไรเขาไม่รู้เข้าไปในนี้ ผมไม่เข้าแล้วกันนะ ฉันกลัว ไป รีบหนีครับ ไอหมูตอด โอ้ย ใจเย็น เฮ้ย ใจเย็น เดี๋ยวนะ มันชื่ออะไรแล้วนะไอ้ตัวนี้ ลืมละ คริสปะ ใช่คริสปะวะ ผมลืมว่ะ ช่างมัน แล้วใครมันมาฮัมเพลงอะไรแถวนี้วะ
And who are you then?
นายคือใครกันล่ะ ผมไมล์ครับผม มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
I see. Merciful God
ฉันเห็นแล้ว
me an apostle.
ท่านพระเจ้า ท่านได้ส่งนักบุญผู้นี้มา
You have a calling.
ปกป้องชีวิตตัวเองดีๆ นายมีหน้าที่ที่ต้องทำ โอเค ได้เลย ช่วยเหลือผมก่อนได้ไหมอะ โอ้โอ้โอ้สภาพ รอดตายได้ไงก็ไม่รู้เนี่ย โดนโยนมาจากชั้น2แบบนี้ ภารกิจใหม่ ให้หาทางออกจาก Asylum จากห้อง Security Control โหไส้แม่งไหลเลย โคตรอนาถ นี่มีกุญแจให้ใช้ไหม ไม่มี เฮ้ย มี document ต้องอ่านอีกแล้วล่ะ โอ้ย แม่งก็แปลยากเหลือเกิน บริษัท Murkoff United States นะครับผม สำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคชักดิ้นชักงอ โอเค อ่าฮะ เหมือน ดูสิ มันพูดเรื่องอะไร อันนี้น่าจะเกี่ยวกับ บอร์ด โอเค ไม่มีอะไร อ่าฮะ เรา ยินดีกับอะไรวะเนี่ย affidavit มันแปลว่าอะไรวะเนี่ย เฮ้ยศัพท์เกมนี้มึงจะยากไปไหนเนี่ย โอเค เดี๋ยวนะ ผมจะแปลแบบตามที่ผมเข้าใจ ง่ายๆแล้วกันเนาะ เป็นว่า โอ้ Evidence to require urgent action on the part of MHS and ground for the issuance of this warrant โอเค โอ้ my god ขอเวลาอ่านสักครู่นะครับ ผมจะได้แปลทีเดียวแล้วก็สรุปทีเดียวเลย เอาถ้าตามที่ผมเข้าใจนะครับ ก็คือ เหมือนว่า มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบระหว่างองค์กร แล้วมันต้องการ ไอ้ข้อมูลอะไรสักอย่างเพื่อมา ต่อสัญญาแล้วแบบเหมือนให้รับจ้างแบบว่าเป็นนายหน้ารับแทนอะไรเงี้ย ไม่รู้นะ มันอารมณ์ประมาณนี้เท่าที่ผมอ่านได้ โอเค เราไปกันต่อไปทางไหนก่อนเถอะ นี่ฉันต้องไปทางไหนวะเนี่ย เข้าทางนี้ได้ไหมอะ มืดเกิน มืดไปไหนพี่ เฮ้ย อะไร เฮ้ย นี่มันแบตเตอรี่คอมครับ โอเค ต้องไปทางไหนนี่ อันนี้ออกไม่ได้ โอเค อันนี้เหรอ ต้องมาทางนี้ปะ มีอะไรไหม นี่อ่ะ ไม่มีอะไรเลยครับ อันนี้อ่ะ คืออะไร ใช้ไม่ได้ด้วย โอเค โห มืดโคตร มืดสุดๆ เฮ้ย นี่ไง ประตูนี้เปิดอยู่เข้าได้ขอบคุณครับ โอเค ห้องนี้ยังพอมีแสงหน่อย จากคอมพิวเตอร์ มันต้องมีแบตเตอรี่ให้เก็บบ้างสิ แค่นี้มันไม่พอ ไม่มีหรอ โอเค เฮ้ย ห้องนี้มัน to peak O Q O E โอเค โอเคครับ ดีเลย เฮ้ย มีเอกสารอีกแล้ว ให้ตายเถอะ โอเค เอาเป็นว่า เดี๋ยวนะ อันนี้ Walrider อีกแล้วเหรอ คนที่ชื่อวอลเกอร์ อ่าฮะ โอ้โห ศัพท์เฉพาะจริงๆครับ ผมยอมแพ้จริงเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวดูนะ มันจะมี อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ใช่ไหมสามอันได้ เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาทีหลัง แล้วเดี๋ยวแปลให้แล้วกันนะครับเอาเป็นว่า part ที่ 1 ของผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับ part นี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี โชคดีเจอกันครับ